ริงเลยเพื่อนแม่ เฮ้ยจักรยานก็ดีนะมันโอ้ยเดี๋ยว มาดีเพื่อนแม่ <coughs> โอ้ไม่เจ็บนะเพื่อนโอ้ บอกว่าเขาสบายดีนะเพื่อน <coughs> ดูสิโอ้โห โอ้โห มนุษย์นี่มันน่า ขาดจริงแล้วดูสิรถเจ๋งอ่ะ เฮ้ยน่าสนใจนะแบะ แบะทำยังไงดีวะ ฉันออกไปไม่ได้มนุษย์อาจจะโดนจับได้ก็ได้นะ ฮะหมายความว่าไง ก็ดูสิมนุษย์มันฝ่าวอยู่นะ อ๋อแล้วแม่กับมนุษย์เนี่ยอาจจะกินเราก็ได้เอ๊ะ ไม่แม่ง อาจจะ <laughs> อันนี้น่าตกจริงๆ <laughs> แม่ จริงก็ไม่มุกก็ไม่ตลกดีนะ เอาแบบมันดีกว่า โอ้ฮัลโหลสวัสดีครับทุกท่านอยู่กันในรีวิวเกม Ghost Red นี่ก็คือเครื่องจำลองแพะนั่นเอง ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมกับแพะที่เกมแบบแพะเก่าๆแบบ อันนี้กดปุ่มข้างบนนี้ใช่ไหมแบบโอ้โห พุ่งชนอันนี้ ทำอะไรแล้ว นอนตายโอเคก็ได้ โอเคแล้วก็ซึ่งผมก็เล่นไปแล้วแต่ว่าผมไม่ได้อัดคลิปแล้วแหละแต่ว่าผมอัดไปอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์ ก็เลยก็มาเล่นแกะเล่นแพะแล้วก็มาดูสิว่ามันเล่นอะไรได้บ้างดูดิ น่าสนใจดูสิแบบ ก่อนที่ผมจะเป็นแพะต้องมีกฎข้อที่หนึ่งก่อน กฎข้อที่หนึ่งการเป็นแพะที่ดีต้องนับถือกับมนุษย์ <coughs> ยังไงหรอ นี่ไงแพะเป็นนับถือมนุษย์ <laughs> เป็นนับถือ กฎข้อที่สอง กฎข้อที่สอง ตอนเล่น ต้องมีเพื่อนหลายๆคนใช่เธอซึ่งก็จะบอกว่าต้อง โอ้ โอ้เป็นไรมาแพ้โอ้โหโอ้โห โอ้เขาจะสบายดีเพื่อน โอ้โห รถพังเลย แล้วไอ้คนหายไปไหนมนุษย์ โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยว รถระเบิดขนาดนี้ทุกคนไม่หวาดกลัวมากเหรอโอ้โหจะคุยได้นะ โอ้โห แต่นี่ต้องสอนไว้เดี๋ยวเอาถอยหลังก่อน3 2 1โอ้โหเจ็บ ดูดิ ต้องทำอะไรสักอย่างละโอ้โหเท่แบบ เท่เท่เลยใช่ไหมเท่ใช่ไหมเดี๋ยว แบะหยุดนะเว้ยแบะฉันคือพระเจ้าแพะ ข้าจะเป็นเพื่อนเป็นมิตรเป็นผู้คนเดี๋ยวนะแล้วขับรถมีคนป่ะเนี่ยไม่เห็นเลย เฮ้ยไม่มีคนเฮ้ยนายเป็นผีป่ะเนี่ยเฮ้ย รถไม่มีคน ไม่มีคนขับโอ้พระเจ้าช่วยในเป็นผีแน่เลยผีหลอกเนี่ย แบะ ประชาเถอะตุ้มแน่แบะโอ้ย โอเคก็จะ เฮ้ย บ้านที่ก็ไม่ work อันนี้อะไรเนี่ย น่าสนใจ ถ้าเสร็จเอาวันนี้ดีกว่ามานี่ดิ เอาไหนอะเครื่องเอาเครื่องจะเอาเครื่องเอาไปแล้วบินหายไปไหนด้วย เอายังหนุกได้ดีนะ โอ้โหไอ้โห โอ้โห โรแมนติกมากเลย มีความรักมากเลยนะเพื่อน แม่ เดี๋ยวผมเล่นบท เจ้าลึกแต่งงานกับผมนะครับ ข้าจะตัด เอ้ยฉันเกลียดแมงความรักเอ้ยเกลียดแมงความรัก ไอ้มนุษย์นี่ก็รักกันจริงเลยเฮ้ยเกรงใจคนโสดมากเลยสิเพื่อนอะ ไอ้นี่อุ้ยพอดีเลยไอ้แต่งงาน ผมเหรอโอ้โหเป็นเกียรติอย่างยิ่งมากเลยครับ อาบเรือไฟเนี่ย เล่นเกมหลายชั่วโมงนะแต่ว่าผมก็เล่นแต่ก็มีพื้นที่ จำกัดนะก็ต้องเข้าใจด้วยนะว่าผมก็อาจจะไม่ได้เล่นนานขนาดนั้นอ่ะเก็บ quest กัน แล้วเอาอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยช่างเถอะเดี๋ยวช่างมันไปดีกว่า ว่าแต่ว่าให้ทำ quest นี่นะใช่ไหมโอ้ใช่น่าจะใช่ แต่ว่าจำได้ว่าตอนที่ ผมทำ quest น่าจะตรงไหนวะมันน่าจะมีโยนสลิงอะไรหรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมลองหา เดี๋ยวไอ้ยาวัตเตอร์ อันนี้ อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะนี่มันท่ออะไรเนี่ยรู้สึกว่าคุ้นๆนะเนี่ยขอคิดก่อน อ๋อ นี่มันเกมมาริโอนี่หว่า เอ้ยมีแบบนี้ด้วยแฮะมีท่อระบายน้ำทิ้งด้วยท่อระบายแบบว่านี่มันมาริโอชัดๆเลยเด็ดเชื่อเด็ด โอ้แต่ว่ามันเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย รถไฟโอ้โอ้ย โอ้ยติดเดี๋ยว จะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมันจะเปลี่ยนสับละ ลองดูซิว่าจะเปลี่ยนสับรถไฟจะเป็นไง เรียบร้อยดูสิ เปลี่ยนสับรถไฟก็ไม่มีอะไรใช่ไหม เดี๋ยวดูสิจะเกิดอะไรขึ้นรอดูก่อนดิ <laughs> เฮ้ยน่าสนุกว่ะเดี๋ยว เป็นแพ้นี่มันชั่วร้ายจริงเฮ้ยมาแล้ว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 แล้วมาไปแล้ว ปุ่มเรียบร้อย ระเบิด เป็นพระเจ้ากวางที่มันสมบูรณ์แบบจริงๆ อ้าวเดี๋ยว ยังทำได้อีกเหรอโอเค โอเค งั้นไปดีกว่าโอ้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  เดี๋ยวใจใครโอ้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  เอ้า เดี๋ยว เพื่อนไอ้กุดเพื่อนให้รถไฟเนี่ยนะ ฉันไม่อยากจะพูดไปดีกว่าแบะ แบะก็ชนอีกนอนี่แหละไปละแบะเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วสนใจโอเคเรามาดูดิ โอ้มีถ้วยรางวัลอุ๊บ นี่อะไรอุ้ยอ้าว ฮะอะไรวะ <laughs> ยังไม่เห็นเลยโอเคไหนสิ ทำอะไรได้อุ้ย อ๋อ เฮ้น่าสนใจตัวนั้นแบะยิงเลยเพื่อนแมว เฮ้ยไปสู่อันเวอร์วังอันไกลโพ้น จะโตแล้วจะโตแล้วอ้าว เดี๋ยว มันเป็นเกมแห่งกฎของฟิสิกส์ที่ดีที่สุด เอ้ยรถนี่หว่าขับรถได้ไหมเนี่ยถ้าขับรถได้เนี่ย เซ็งเลย เซ็ง ที่แท้ก็ต้องไปสถานที่อื่นได้นี่เองแต่ต้องซื้อนี่หว่าเสียดายเอ้ยพ่อค้า ผมขอซื้อ อะไรอ่ะซื้อยามีไหมเพื่อนแบะ ไม่มี หรือไม่มีแบะ ไม่มียาไอ้หนูแกเป็นตัวอะไรเนี่ย แกเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ยทำไมมันเป็นแพะเนี่ยอ๋อฉันเป็นแพะ บางทีก็เล่นมุกไม่ตลกดีมา มุกไม่ตลกเลยอ่ะโหเสียดายไม่เป็นไร ถ้าแกไม่มียาแล้วก็แกตายไม่เลย เป็นมนุษย์เป็นพระเจ้านี่มันลำบากจริงๆเอ้ย ไอ้น้องมียาไหมขอยาสักยาเนี่ย มองแบบไม่สน พูดใส่เมื่อใช้แบบนี้เสียมารยานะข้าคือพระเจ้าแพ้นี่ไง เอาน้ำเสียไปแล้วนี่จะเป็นไงวะขอดูก่อนดิ ทดสอบดิ อ๋อ สิ โอ้อุ้ย ตกใจนึกว่าเธอเอ้ยรอด้ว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 ยเอ้ยขอขึ้นรถหน่อยขอขึ้นรถขอขึ้นรถ เหนื่อยแล้วมาก เจ็บคอ ขอดูดิว่าเปลี่ยนอะไรตัวอะไรได้บ้าง เหนื่อย ผมลืมไปว่าผมมาเล่นฟรีนี่หว่าผมได้ละอ่ะเปลี่ยนตัว กวางไม่ใช่กวาง ยีราฟไว้ดียีราฟแหมโหเท่ตัวใหญ่อ่ะการเป็นยีราฟนี่มันเท่จริง เฮ้ยแต่ว่ามันเดินช้านะเนี่ย ของนี่น่าที่ระลึกจริงๆโอ้โห เฮ้ยมีการประท้วง เกิดอะไรขึ้นไอ้มนุษย์เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไอ้ดูสิมัน มาท้วงอะไรกันอ่ะแหมมันอ่านไม่ออกอ่ะ อ่านไม่ออก แบะ no food หรอ ไม่มีอาหารไม่มีอาหารอะไรอ่ะอันนี้อะไรดูเหมือนน่าจะเป็นอาหารเนื้อแพะหรือเปล่าเนี่ยฮะเนื้อแพะ แกไม่มีสิทธิ์จะมาประท้วงข้าคือพระเจ้าแพะ ไปเลยไปชิวไปเลยไม่ ไปหาทำงานหากินสิเพื่อนเฮ้ย เอาอย่าไม่ไปอย่าไม่ไปอีก แต่ก็ช่างเถอะทำมันไปดีกว่าเอ้ยแท็กซี่ขอเราขึ้นรถด้วยเพื่อนโอ้โหไม่ไปสิโอ้ยโหจอด โหยืดฟิสิกส์ เป็นเกมแห่งกฎของฟิสิกส์ที่ดีจริง ฉันว่ามันทำอีกหลายชั่วโมงเลยนะ แต่ขอเก็บขอนิดนึงโอ้โหโอ้โห เหนื่อยจังเลยไม่มีอะไรทำบ้างเหรอ แบะแบะ ทำอะไรดีวะนึกไม่ออกเลยผมลืมไปแล้วว่าทำอะไรเดี๋ยวแต่ว่าต้องซื้อมันเสียตังค์เสียดายอ่ะต้องใช้เงินอ่ะ ไม่ใช่เงินชีวิตจริงนะไม่ถึงในเกมอ่ะ อุ้ยใช่เราต้องไปขึ้น อันนี้อะไรเนี่ย แบะนี่อะไรแบะ อ๋อมันคือเครื่องทำปูนสีเมนหลาน แบะโอ้โหเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น น่าสนใจ ถ้ามีจักรยานก็ดีนะมันโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลิง พระเจ้าเพิ่งเห็นสอใส่ผมติดลิ้นอ๋อติดลิ้นอ๋อ เดี๋ยว ลิงลิงเพื่อน โอ้เจ็บคอ ลิงลิง โอเคไปไป โอ้คนจะช่วยขอบคุณสวัสดีโหลิ้นยาวมากเลยนายเป็นตัวอะไรเนี่ยนายเป็นตัวที่แบบว่า พระเจ้าที่มีลิ้นยาวที่สุดในโลกแล้วกัน โอเคนั่นก็ขึ้นบันไดอีก เฮ้ยตรงนี้น่าสนใจเอ๊ะเปียว เย้ เบส อุ๊บ โอ้ยพื้นแย่ละพื้นที่ไม่พอ ชน แย่ละแย่ละพื้นที่ไม่พอละเกมฉันผมว่าจะต้องจบเพียงเท่านี้มั้งเนี่ย ตัวสลิงเปี้ยวนี่โอ้ เฮ้ยโอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่รู้อ่ะใช่ พอแล้ว จะเป็นพระเจ้า แพ้ที่มันลำบากลำบาก ตอนแรกผมตั้งใจว่าจะเล่นเป็นยีราฟนะผมไม่เอาละพอละผมเป็นแพ้ก็พอใจแล้ว โอเคก็ เหนื่อยละเป็นแพ้นี่ เป็นพระเจ้าแพ้ที่ลำบากจริงๆนะ โอ้ยอยากลองเล่นเครื่องเมนอ่ะเสียดายอ่ะไม่มีเวลาเสียดายอัดคลิปไม่พออีกเซ็งจังเลยเอาเราคงเพียงจบเพียงคลิปเท่านี้ก็ถ้าคุณชอบเพียงคลิปนี้ก็กับเกมรีวิวเกม Goat Max หรือก็คือเครื่องจำลองแพ้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันปีใหม่ครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายอ่ะถ่ายสิเพื่อนจะแบะ แพ้แล้วกัน เย็บเย็บเย็บบ๊ายบาย